สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะสวนปาล์มน้าสาว เนี่ยค่ะ ก็เริ่มตัดแล้วละค่ะ เนี่ย เม็ดมันก็ร่วงเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะว่าแกไม่ได้มาตัดเยอะ อืม แต่ว่าส้มก็คือจะแต่งเอตัดกิ่งมันออกก่อน แล้วค่อยพรุ่งนี้ก็คือเอาจอบมาสับคือเอาพ้าพ้านะคะ เนี่ยตัวนี้ทำไมไม่ตัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเอาไม้ไอ้นั่นนะมาค่ะ อืม เพราะว่าต้นแกมันสูงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาไม้ไผ่เนี่ย มา ก็พรุ่งนี้คาดว่าจะแบบเสร็จลุล่วงไปด้วยด้วยดีค่ะ แต่ว่าส้มก็จะแบบว่าเดินไปดูลาดราวก่อนถ้ามาทางทางเก่านั้นคงไม่ไหวอะค่ะ อืม มันแกก็เยอะค่ะ มารับจ้างแกตลอดค่ะ เนี่ย โอ้มีแต่ต้นสูงๆค่ะดูดิ อืม แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมา นอนเวนอยู่นี่แหละค่ะ ดูดิ ไม่รู้จะขึ้นอีที่ไหน แต่ว่าคงจะเอาไม้ไต่ไต่ไต่ขึ้นนะคะ นู่น ลูกแบบสุกแล้วอะค่ะ เนี่ยต้นเล็กก็มีค่ะ แต่จะเอาไปทีละต้นสองต้น แต่ว่าพรุ่งนี้จะเดิน เดินดูก่อนว่า ทางอะคือเอามอไซค์มาตรงไหนได้บ้าง เพราะว่า ต้องเข้าใจอะช่วงนี้คือฝนตก แต่ถ้าเอาไว้ฝั่งนู้นนะคะ คือถ้าฝนตกเราก็ไม่ไม่ต้องกลัว เพราะว่าส้มพายพายเรือมา แต่ถ้าเอามาไว้ตรงเนี้ยเอามาไว้ตรงนี้นะคือเราต้องคือมันต้องผ่าน แม่น้ำแก้งกอกด้วยอะ่ะ ดูดิคะ อืมคาดว่าเสร็จพรุ่งนี้ค่ะ เนี่ย สมัยเด็กๆนะคือ มาขุดมันมาขุดแต่ว่าปาล์มแกก็ยังไม่ได้ปลูกครับ น่าจะปลูกพร้อมพ่อแม่ส้ม อืม พร้อมพ่อส้ม เนี่ยส้มว่าจะเดินดูว่า แกมาทางไหน แกข้ามฝั่งมามามาทางไหน ฝั่งนู้นก็ไร่ของ ญาติส้มคือ น้าสาวน้องของพ่อค่ะ อืม อันนั้นก็คือมีหนองล้อมรอบนะคะ บริเวณนี้คือ เกาะคือมันเป็นเกาะเลยอะตรงเนี้ย มันเป็นเกาะเลยอะ ถ้าน้ำมาก็คือท่วมหมดเลยค่ะ ไม่เหลือ เนี่ยแหละ เวลาปลูกมันสำปะหลังเสี่ยงได้เสี่ยงเสีย ท่วมหมดเนี่ย เห็นไหมคะ ดินน้ำน้ำท่วม ชีวิตมันต้องสู้และดิ้นรน ไม่มีเงินเราก็อยู่ยาก ไม่มีเงินเราก็เหมือนหมา พอมีเงินเราก็เหมือนนางฟ้า เนี่ยแหละค่ะ ทุกคนถึงแบบดิ้นรน แต่เผอิญอีนี่หน้าด้าน <laughs> ด้านเข้าไว้ ใครจะพูดยังไงยิ้มเข้าไว้ อืม เนี่ยสุกเยอะค่ะแล้วก็ร่วงด้วย ส้มก็มีหน้าที่เก็บเก็บเก็บลูกที่มันร่วงค่ะพรุ่งนี้ก็คือจะแบบ ทำให้มันเสร็จสรรพ อันนี้คือต้นอะไร เนี่ย ไม่น่าจะใช่ใบกระท่อมมั้ง ไม่ใช่หรอก นึกว่าต้นใบกระท่อม จะได้กินแล้วให้มันดีด โอ้ยเหนื่อยค่ะหายใจไม่ค่อยออก อันนี้ปุ๋ยไม่รู้ปุ๋ยใส่อะไรของเขา นางเอามาทิ้งเฉยๆ เนี่ยค่ะ อย่างเยอะ นู่นแต่มันเน่าหมดแล้ว แรกๆส้มไม่อยากมาหรอกค่ะเพราะว่าเราทำไม่เป็นเราทำไม่เป็นแล้วไม่รู้จะทำเริ่มไหนแล้วทีนี้เฮ้ยลองลองลองมาเสี่ยงลองดูอ่ะ คือคนอื่นเขาก็ยังทำได้อ่ะก็ใช้พ้าลิดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเราค่อยเอาเสียมมาเอาเอาเอาเสียมของสับปาล์มนะมาสับ อืมเพราะส้มเคยทำแล้วไล่ส้มอ่ะ เนี่ยก็ต้องเอาตรงง้าตรงนั้นแต่งแต่งง้าออกก่อน อืมแล้วส้มก็คอยเก็บเนี่ยค่ะ ลูกที่มันร่วง หายใจลำบากค่ะเหนื่อย อืมอ้วนและเหนื่อยเพราะไม่ได้กินยาลดแล้ว เหนื่อยละขี้เกียจใช้สารเสพติดแล้วเหนื่อย สารพัดค่ะในร่างกายของส้ม สารพัด สารพัด ทุกอย่าง เหนื่อย เนี่ยค่ะวิธี แฟนส้มก็จะปีนขึ้นไปแล้วก็ ตัดกิ่งกิ่งแบบเนี้ย เออไปเอาไม้ไผ่มาก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปตัดให้ก่อน เนี่ยตัดไปทีละต้นทีละต้นดิ เนี่ยค่ะ เหนื่อยแล้วก็พักค่ะ นี่ก็สวนมันแกนะคะได้เยอะค่ะโอ้ปีหน้าได้มารับจ้างแกแน่นอนค่ะปีหน้า ปีเดียวแกเพิ่งมาปลูกนี่ปลูกพร้อมเราอ่ะ มะเขือเปราะไอเขาเรียกว่ามะเขือพวง จะเอามะเขือพวงไปไอ้นี่หรือเปล่า ดูดิค่ะ คิดสภาพถ้ากลับทางเก่าโอ้ยตายตาย โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ